สวัสดีครับวันนี้เข้าสู่ช่องดูไวทามลงมาที่ Inlaya นะครับ ดูครับในนั้นมีปลาด้วยนะครับ แต่รู้สึกว่าปลามันจะไปหมดแล้วมั้งครับสงสัยมันนอน โอเคเรา ไปดูกันต่อสิครับ มีเรือใบอยู่ตรงนั้นด้วยครับ Stop ก่อน ไม่ ที่นี่ยังมีโรงแรมอยู่ตรงนั้นนะครับ ไม่ใช่แค่ร้านอาหารครับร้านอาหารอยู่ตรงนั้นครับ นู่นก็ อันตราย เมื่อกี้ครับน้ำลึก20 เมตรนะครับระวังครับ ได้โต๊ะแล้วครับรีวิวแบบนี้นะคะเดี๋ยวผม จะรีวิวอาหารครับ เอ้ยไม่ใช่ครับเดี๋ยวผมจะรีวิว พวก วิวครับบรรยากาศครับ นี่ครับอาหารนี่ครับ มีอันนี้ด้วยครับ
ห้องสักอยู่นี่ โถหนึ่งข้าวเปล่าโถหนึ่ง
น่ากินทั้งนั้นเลยครับ น้ำพวกนี้จะมีชามะนาว น้ำผึ้งมะนาว โกโก้ นมสด บลูฮาวาย น้ำผึ้งกุหลาบ มิ้นท์ Refresher แดงโซดา เมลอนโซดา บ๊วยโซดา มะพร้าวเย็นปั่น แตงโมเย็นปั่น ขอบคุณครับ อันนี้เป็นบรรยากาศที่พระอาทิตย์ตกไปแล้วนะครับ ดูภูเขาสิครับเดี๋ยวผมขยายให้ครับ เปิดขยายมากไปนะโอเค นี่ครับภูเขา อันนี้ตอนเริ่มมืดเลยนะคะพระอาทิตย์เริ่มตกเขา ตอนนี้เราได้อาหารแล้วนะครับ อันนี้
ปูนิ่มทอดกระ
ปูนิ่มทอดกระเทียมนะครับ อันนี้ข้าวเปล่าครับ นี่ครับ อันนี้คือปลาทับทิมแล้วก็มีเดี๋ยวนะครับ อันนี้ก็เป็นไข่เจียวครับ
Check 1 2.
เราจะกินข้าวเลยนะครับ
Check 1 2.
อร่อยมากครับ
Check.
มีนักร้องตั้งแต่6:30นะครับ ได้ไหมครับ มีนักร้องตั้งแต่6:30ครับ แกงเขียวหวานด้วยนะครับ คือที่ร้าน Inlaya ใช่ไหมคะ โอเค ที่ร้าน Inlaya อาหารอร่อยนะครับ มาจากกรุงเทพแค่ชั่วโมงครึ่งนะครับ อันนี้คือ Inlaya อยู่ที่ ราชบุรีนะครับ แล้ว น้ำลึก20 เมตร ผมขอเตือนอีกรอบหนึ่งนะครับ อย่าคิดจะกระโดดลงไปนะครับ กระโดดลงไปแถมเชื้อโรคอีกด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ บ๊ายบาย แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาว่าที่นี่คุณเคยมาหรือไม่เคยมานะครับ บ๊ายบาย